ภาษาอังกฤษก็อาจารย์ฝรั่งมารับข้อสอบก็อึ้งกิมกี่เนาะพูดได้แต่ hello แล้วก็ good morning เนาะแล้วก็พอเขาถามอะไรยาวๆก็หันซ้ายหันขวาแล้วนะอายกันนั่นแหละกลัวจะผิดเพราะเราสอนกันมาแบบนั้น ไวยากรณ์ไม่ต้องไปห่วงเอ๊ะมันเป็น past tense หรือมันเป็น present tense อะไรเนี่ยอยู่ปีที่แล้วไปสิงคโปร์มา ไปเข้าคิวซื้อโจ๊กเขาบอกโจ๊กจะมีรูปไหมที่จะมันโจ๊กเขามีพิเศษนู่น ให้มันเป็นอัตโนมัติฝรั่งมาอาจารย์ฝรั่งมาแล้วก็
拍拍手นะคะให้ตบมือสองครั้งนะคะทดสอบนะคะ拍拍手ยังไม่เร็วเหมือนภาษาไทยนะคะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ拍拍手หัวเราะใช่ค่ะแปลว่ายิ้มหรือหัวเราะนะคะถ้าบอกให้เซี่ยวฮาฮาก็ให้หัวเราะสองครั้งว่าฮ่าฮ่านะคะ เต็มที่เลยนะคะ ไม่ได้อยู่ต่อหน้าใครนะคะไม่เป็นไรนะคะลองดูนะคะเสี่ยวฮ่าฮ่าไม่ยากค่ะไม่ยากคราวนี้ลองคำนี้บ้างนะคะคำนี้เป็นชอโช เสี่ยเสี่ย ลองพูดดูนะคะ ระวังนะคะอันสุดท้ายจะเป็นอะไรนะคะ如果感到幸福就拍拍拍手看那大街คราวนี้นะคะภาษาที่เราจะ ฮั่นหยู่ ต้องทำปากจูนะคะ ฮั่นหยู่ ฮั่นหยู่ใช้ที่ไหนบ้างนะคะอย่างแรกเลยชาวฮั่นใช้ค่ะ ชาวฮั่นมีอยู่ที่ไหนบ้างนะคะในจีนแผ่นดินใหญ่ หรือว่าคนจีนที่อพยพมาอยู่ไทย รุ่นหลังๆนะคะ คำนี้นะคะอันนี้เป็นสระอาอันนี้เป็นสระอี ไอแปลว่า